สวัสดีครับ ผมนาย Aphinan RINRIKO หกห้าหนึ่งศูนย์ห้าห้าหนึ่งสองสองห้า วันนี้ผมจะอธิบายการบ้านในข้อ 4 นะครับ ก็คือให้เขียน assembly ให้มันบวกเลขทีละหนึ่งแล้วออกมาทาง LED แปด ดวงนะครับ โดยเนี่ยคือตัวโค้ดทั้งหมดของผมนะครับ จะแบ่งออกเป็น สาม สาม ส่วน อ่าโค้ดเนี่ยมันจะเรียงตามแบบนี้นะครับ เรามาดูโค้ดนี่คือโค้ดส่วนหลักกันแล้วกัน อันนี้คือโค้ดที่เป็นส่วนของฟังก์ชันย่อยที่เราเรียกใช้งาน เรามาดูด้านด้านซ้ายก่อน ที่เป็นโค้ดของส่วนหลักนะครับ อ่า .org เนี่ย มันเป็นคำสั่งที่เรากำหนดให้นี่ตรงนี้เป็น address ศูนย์นั่นเอง เนี่ย แล้วก็มาเรียกใช้ start ใช่ไหมเข้าที่ start แล้วก็เลือกตรง call initial LED initial LED คืออะไรฟังก์ชันนี้ ฟังก์ชันเนี้ย เรามาดูตรงข้างล่างเลยนะ initial LED คือตรงนี้ เราสังเกตว่า push อาร์ สิบหก ก็คือเก็บข้อมูล อ่า ก็คือเอา อาร์ สิบหก ไปเก็บไว้ที่ stack จากนั้นน่ะเราก็ทำการโหลดค่า ศูนย์ x f f เนี่ย ก็คือโหลดค่า หนึ่ง ทั้งหมดเนี่ยลงเข้าไปใน อาร์ สิบหก จากนั้นอ่ะ เราก็จะเอา อาร์ สิบหก เนี่ยออกที่พอร์ต A ของ Arduino แล้วแล้วเราก็ทำการ pop อาร์ สิบหก กลับมา จากนั้นก็ return ไอ้ฟังก์ชันเนี้ยมันคืออะไร มันคือฟังก์ชันที่เอาไว้เช็คว่า LED มันทำงานปกติไหม แค่นี้เลยเนี่ยเราจะเช็คว่ามันมันติดทุกดวงไหมไอ้ตอนเนี้ย เช็คไว้เฉยในในตอนเริ่ม จะได้รู้ว่ามันมีปัญหาไหม จากนั้นอ่ะ เมื่อเราทำ return กลับมาแล้วใช่ไหม เราก็มาดูที่โหลด โหลด อาร์ สิบเจ็ด ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์หมายความว่าอะไรหมายความว่าเอา เอาเลขศูนย์อ่ะ เข้าไปที่เก็บไว้ที่ อาร์ สิบเจ็ด ก่อน อ่า จากนั้นมาดู loop หลักของเรา loop หลักของเราก็คือ loop สอง loop หลักของเราประกอบไปด้วย call output LED อ่ะ แล้ว call output LED คืออะไร เรามาดูเรามาดูตรงนี้นะครับ call output LED อ่า output LED เนี่ย มันจะประกอบไปด้วย push อาร์ สิบหก และ อาร์ สิบเจ็ด ก็คือเก็บ สิบหก อาร์ สิบหก และ อาร์ สิบเจ็ด อ่ะไว้ที่ stack จากนั้นอ่ะ อ๋อ แล้วก็อย่างตอนแรกอย่าลืมนะว่า เรากำหนดให้ อาร์ สิบเจ็ด อ่ะ มีค่าเป็นศูนย์หมดแล้ว ก็คือ อาร์ สิบเจ็ด ของเรามีค่าเป็นศูนย์ เหลือแค่ อาร์ สิบหก อาร์ สิบหก เนี่ย เราก็ต้องโหลดค่า หนึ่ง ไปก่อน หนึ่ง หนึ่งแปดตัวไว้ที่ อาร์ สิบหก จากนั้นอ่ะ มาเจอคำสั่ง E O R เนี่ย E O R คือคำสั่งอะไร มันคือคำสั่ง X O R นั่นเอง X O R ยังไง เรามาดูก่อนนะ สมมติว่าเมื่อกี้เรากำหนดให้ อาร์ สิบเจ็ด เป็นศูนย์ อาร์ สิบหก เป็นหนึ่งใช่ไหม ดูตรงนี้ อาร์ สิบเจ็ด เป็นศูนย์ อาร์ สิบหก เป็นหนึ่ง ถ้าเรา X O R กันอ่ะ X O R คือต่างกัน อ่า ถ้าเหมือนกันอ่ะเป็นศูนย์ถ้าต่างกันอ่ะเป็นหนึ่ง จะเห็นว่าไอเนี้ยทั้งแปด แปดบิตเลย มันต่างกัน มันก็เลยเป็นศูนย์นั่นเอง แสดงว่าเอาศูนย์ศูนย์มา XOR กับหนึ่งหนึ่ง output ที่ออกมาก็จะเก็บไว้ที่ ก็จะกลายเป็นศูนย์แล้วเก็บไว้ที่ อาร์ หนึ่ง นะ จากรูปนี้ก็คือเอา อาร์ หนึ่ง R อาร์ สิบเจ็ด มา XOR กับ อาร์ สิบหก แล้วเก็บข้อมูลไว้ที่ อาร์ สิบเจ็ด นั่นเอง เมื่อเรา XOR กันเสร็จแล้วอ่ะ เรามาดูสังเกตดูรูปใช่ไหม XOR กันปุ๊บ ผลลัพธ์ที่ออกมาเป็นศูนย์หมดเลย ถ้าเราเอา output ไปแสดงใช่ไหมคำสั่งเนี้ย out port A อาร์ สิบเจ็ด หมายความว่า เอาข้อมูลที่อยู่ใน อาร์ สิบเจ็ด อ่ะไปออกแสดงผลที่ output ที่ port A ซึ่งตัวเนี้ยก็คือศูนย์นั่นเอง ถ้าเราเอาเลขศูนย์เนี้ยไปออกที่ output แอล อี ดี ก็จะแสดงเลขศูนย์ออกมา จากนั้นอ่ะเราก็คืนค่าซะ pop อาร์ สิบเจ็ด อาร์ สิบหก แล้วก็ return กลับไปที่ฟังก์ชันที่เราเรียกใช้ จากนั้นอ่ะ เราก็ทำการ increase อาร์ สิบเจ็ด increase อาร์ สิบเจ็ด ก็คือตอนแรกมันเป็นศูนย์ ศูนย์ใช่ไหม แล้วก็ increase เป็นหนึ่งก็คือตรงนี้ จากตอนแรกตัวนี้เป็นศูนย์ใช่ไหมแล้วก็ increase เพิ่มขึ้นมาหนึ่งตัว อ่ะเป็นหนึ่งก็วนซ้ำเลย increase อาร์ สิบเจ็ด อ๋อ แล้วก็โหลดนี้ด้วย โหลด อาร์ ยี่สิบ ศูนย์ เอ็กซ์ สิบ หมายความว่าไง ไอ้ตัวเนี้ยมันจะเอาไปใช้ที่ฟังก์ชัน call delay แล้ว call delay เนี่ย ก็คือเป็นฟังก์ชันที่เอาไว้เรียกใช้ให้มันให้มันหน่วง เพราะว่าถ้าเราไม่มีฟังถ้าเราไม่มีคำสั่งนี้ใช่ไหม แอล อี ดี อ่ะมันจะสว่างรัวมากเลยแบบติดดับติดดับติดดับแบบเร็วมากจนแบบสายตาเรามันมองไม่ทัน เพราะว่าถ้าจำไม่ผิด Arduino Mega สองห้าหกศูนย์เนี่ยมันจะทำงานที่ สิบหก เมกะเฮิรตซ์นะ อ่ะ ดังนั้นอ่ะมันมันเร็วเกินไปที่ตาจะแบบจะแบบดูทันว่ามันติดหรือดับ ดังนั้นอ่ะ เราเลยต้องมีฟังก์ชัน call delay แล้วไอ้ call delay เนี่ยมันคืออะไร เรามาดูตรงนี้นะ เรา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 โหลดค่า อาร์ ยี่สิบ เป็นเป็น สิบหก ไว้ เรามาดูอ่า call delay กัน ไอ้ delay เนี่ยก็เหมือนเดิมเรา push R ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ไว้ก่อน ก็คือเก็บค่านี้ไว้ก่อน แบบ เพราะว่าถ้าเราไม่เก็บ push ไว้อะพอเรา พอเราแบบอยากใช้งาน R ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองอ่ะ มันจะทำให้ค่ามันเปลี่ยนแปลง เราจะ push ไว้ก่อน เรามาดูตรงนี้ เราเรากำหนดให้ R ยี่สิบเอ็ดอ่ะเป็นสองร้อยแล้วบรรทัดต่อมาเราก็โหลดให้ R ยี่สิบสองอ่ะเป็นสองห้าห้าสมมติเนี้ยก็คือคำสั่งเนี้ย มันไม่มีอะไรก็คือ แค่แค่เอาไว้ เอาไว้วนลูปกลับมาที่เดิมไม่เฉยอ่าแล้วมาดูตรง decrease อ่ะ decrease R ยี่สิบสองหมายความว่าอะไร ตอนแรก R ยี่สิบสองของเราเป็นสองห้าห้าใช่ไหม ถ้าเจอคำสั่งเนี้ย R ยี่สิบสองของเราจะลดเป็นหนึ่งก็คือจะเหลือเป็นสองห้าสี่จากนั้นก็มาดูคำสั่งนี้ vine เนี่ยไอ้คำสั่ง vine เนี่ย มันก็มันจะเช็คว่า R ยี่สิบสองน่ะเป็นศูนย์ไหม ถ้ามันเป็นศูนย์ก็ให้วนกลับไปที่ตรงนี้ ตรง D สอง ถ้าวนวนกลับมาที่ตรงนี้ จากนั้นพอมาตรงนี้อะไร มันก็จะมาเจอลดลดค่าอย่างนี้อีกลด R R ยี่สิบสองจากตอนแรกเป็นสองห้าลดเป็นสองห้าสี่ สองห้าสามลดไปเรื่อยจนกลายเป็นศูนย์ พอกลายเป็นศูนย์ปุ๊บจบปุ๊บ มันถึงจะมาทำเป็นลด R ยี่สิบเอ็ด R ยี่สิบของเราตอนแรกมันเป็น เป็นสองร้อยใช่ไหม ทีนี้ก็จะกลายเป็นหนึ่งเก้าเก้าละ ก็เหมือนเดิม พอเป็นหนึ่งพอเป็นหนึ่งเก้าเก้าสิก็วน loop ปั๊บ loop กลับมา แล้วก็วนวนตรงเนี้ย อีกวันสองร้อยห้าสิบห้ารอบใช่ไหม ค่อยมาลดอีกครั้งหนึ่งกลายเป็นหนึ่งเก้าแปด หนึ่งเก้าแปดเสร็จแล้วก็วนกลับไปอีกก็ลดอีกสองร้อยห้าสิบห้ารอบ ก็ลดทีนี้ก็มาลด R ยี่สิบเอ็ด เป็นหนึ่ง หนึ่งเก้าเจ็ดก็วนอย่างเงี้ยจนกว่า R ยี่สิบเอ็ดจะกลายเป็นศูนย์ ทีนี้มาดูที่ R ยี่สิบ R ยี่สิบก็ตอนแรกของเรากำหนดให้เป็นสิบหกมันก็จะวนวนมาที่ R เนี้ย สิบหกรอบ ก็คือ loop ใหญ่ของเราจะเป็น R ยี่สิบใช่ไหมจะเป็นสิบหก loop ต่อมาก็คือ R ยี่สิบเอ็ดจะเป็นสองร้อยแล้วก็ loop ต่อไปเนี่ยจะเป็น R R ยี่สิบสองคือสองห้าห้า ที่เราวน loop หลายรอบเนี่ยเพื่อว่า เพื่อที่แบบ มันจะได้ครบประมาณเพื่อที่สายตาเราจะสามารถดูได้ ไอ้ loop เนี่ยทั้ง cycle เนี่ยมันจะประมาณ ศูนย์จุดสอง วิ กว่าๆนะ ประมาณ ศูนย์จุดสอง วิกว่าๆเพราะแบบ cycle ของมันเนี่ย มันจะประมาณสามแสนกว่ามั้ง น่าจะประมาณสามแสนกว่า ผมก็จำไม่ได้ว่าคำนวณไว้ที่เท่าไหร่ แต่พอมันจะประมาณ ศูนย์จุดสอง วิ ไอตอนดิที่ delay เนี่ยมันจะประมาณ ศูนย์จุดสอง วิกว่าๆอ่ะพอเราครบดูครบทั้งสามอันแล้วเราก็ป๊อปออก แล้วก็ return กลับมาที่ delay เหมือนเดิม พอ delay เสร็จ มันก็จะจำที่ loop สอง loop สองไม่เป็นไรก็คือวน loop เนี้ย ก็คือมันจะ แสดงผลศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าไปเรื่อยๆ อ่ะ เรามาดูตัวอย่างที่เราทำกันนะครับ อ่ะ นี่คือกด reset ละ นี่ก็จะไล่ไป เพิ่มเพิ่มเพิ่มค่าก็จะค่อยเพิ่มเพิ่มเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เนี่ยจะเห็นว่ามัน delay ประมาณ ศูนย์จุดสอง วิอ่ะ มันเร็วมากเลย ถ้าเราไม่ทำให้มันเร็วเนี่ย มันจะไม่มันจะนานนะกว่าจะครบ ครบทุกอัน มันกรอได้ไหม อ่ะกรอให้ดูเร็วๆด้วยกัน จะเห็นว่ามันมันก็ไล่ไปอย่างนี้ ไล่ไปเรื่อยไปเรื่อยจนติดหมด ปั๊บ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  แล้วก็สว่างหมดใช่ไหมอ่านี่ไงสว่างหมดแล้วก็กลับเป็นศูนย์ใหม่โอเค แล้วก็ไล่ทำใหม่วน loop เรื่อยๆโอเคครับ ก็จบเพียงแค่นี้แหละครับ